านแห่เทียนประจำปี ในอำเภอท่าตะโกนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวรถแต่ละคันของตำบลแต่ละตำบลนะคะ นี่ตำบลท่าตะโก อันนี้ถ่ายได้ข้างหน้าให้ดูก่อนนะคะ นี่เป็นชมรม ตำบลวังใหญ่ นี่ของตำบลตัวเอง วังมหากร อ๋อมีข้างหลังด้วย
ของเรา ก็คือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่านสุทิศ
กินข้าวยังคะ
เดชรัตน์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เราจะมาถึงบริเวณ
อ้าวเราก็กินปลาอย่างเดียวก่อนพี่เอ โอ้โห อสมมีแต่คนสวยๆค่ะ
ทางด้านทิศตะวันตกของ เวทีนะครับ เมื่อท่านลงจากรถแล้วท่านจะเดินมาบริเวณหน้าเวที ทาง พิธีกรก็จะสั่งเคารพประธานตรงเพลงบรรเพลงมหาฤกษ์ก็จะบรรเลงนะครับโดยวงดุริยางค์ของ
อาหารค่ะยิ้มยิ้ม
โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคมนะครับ
ยิ้ม
และช่วงนี้นะคะช่วงที่พิธีกรได้ เอ่ยคำว่าเคารพประธานและวงดุริยางค์ของโรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม
อันนี้ชุดอะไรคะน้องเดีย เขาเรียกชุดอะไรอย่างเงี้ย
ขอความร่วมมือจากทุกหน่วยงานทุกท่านนะคะ
พระเตียว อืม
ยืนประจำจุดของหน่วยงานของท่านแล้วอยู่ในความสงบ
เราก็ไม่รู้ว่าเรียก เรียกว่าอะไร
หลังจากนั้นนะครับ ท่านประธาน ก็จะเดินทักทาย และเดินชมต้นเทียนต่างๆนะ
เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานนะคะ
ในบริเวณ ครับ วันนี้ร่มรื่นเป็นจำนวนมากเลยนะครับ นะขอต้อนรับทุกท่านนะครับบริเวณ
ไม่พี่เต็มใจพี่เต็มใจแต่ง
เป็นพิธีที่ เอ่อ
ภาพค่ะ ขณะนี้ท่านนายอำเภอของเราพ่อบ้านนะคะ
สวัสดีค่ะ
กำลัง
สวัสดีค่ะ
บันทึกภาพกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังมหากรนั่นเองวันนี้
เนี่ยพอหมอย้ายแล้วหมอแต่งชุดไม่หล่อเลยอะ <laughs>
ตกแต่งต้นเทียนจักรนั่นเอง
หมออยู่
ซึ่งน้องๆหนูๆนักเรียนส่วนใหญ่ไม่รู้จักค่ะว่ากงจักรเป็นอย่างไรวันนี้คงจะได้มาเห็น อ่า และความสำเร็จงดงามในวันนี้ค่ะคุณนิวัฒน์คะ จะเกิดขึ้นไม่ได้ นอกจากคณะจัดงานได้วางแผนงานมาเป็นแรมเดือนแล้วนะคะ เรายังมีผู้ใหญ่ กับคุณโพอ่อนประธาน
ของตำบลวังมหากร
ชมรมข้าราชการบำนาญอำเภอท่าตะโกนั่นเองนะคะ
เออ อ๋อ <laughs> เออบัวจริงนี่นะ
นี่เร่งด่วนเลยเมื่อกี้สะกิดข้างเวทีบอกว่า
บัวจริงแต่ดอก
ว่า
มีผู้ไม่ประสงค์จะออกนามมาร่วมกิจกรรมกับเราวันนี้ทำบุญอีก สามพัน บาทครับ
โอ้โห
ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ
นี่ของวังมหากร
ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใจบุญขอให้ท่าน
ว้าวของหนองหลวง
มีสุขภาพแข็งแรงนะคะไม่ประสงค์จะออกนามแจ้งมา
เทียนเขาสวยจัง
สามพัน บาทเพิ่มเติมนะคะ นอกจากนี้ค่ะห้างหุ้นส่วนจะใส่ชุดใหม่มาเลยคุณวัฒน์คะ
รีวิวรถแห่เทียนของแต่ละตำบลให้ดูค่ะในอำเภอท่าตะโก
ค่ะ เป็นโรงเรียนที่เป็นหนึ่งในอำเภอท่าตะโกก็ว่าได้
ตำบลแรก
เป็นโรงเรียน
รถแห่เทียนตำบลแรก
ของอนุบาลท่าตะโกนะคะโดยการนำของท่านผู้อำนวยการสังวรยมรัตน์ค่ะ
ตำบล อบตหัวถนนค่ะ
มา นำขบวนแห่เทียนในวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสังวรยมรัตน์พร้อมทั้งคณะอาจารย์ที่ควบคุมวงค่ะ
ตำบลท่าตะโกเทศบาลตำบลท่าตะโกนะคะ
ท่านนี้ค่ะเป็นผู้ที่ ปักฝีไม้ลายมือไปในเรื่องของดนตรีก็ว่าได้นะคะอาจารย์ที่ควบคุมวงนะคะอาจารย์คำรง
นี่ตำบลพนมเศษค่ะ
คำรณขอบบัวที่ อาจารย์ที่อยู่ในชุมชนของเรานั่นเองค่ะและอีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์ธนสิทธิ์ทิติสุจริตกุลนะคะได้ให้เกียรติคุมวงดุริยางค์น้องๆหนูๆจากท่าตะโกวิทยาคมค่ะ
ตำบลพนมลอก
และชุดใหม่ชุดใหญ่นี้นะคะคุณวัฒน์คะได้รับความอนุเคราะห์ เป็นวงเงินหนึ่งแสนบาทจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนคาค่ะ
หลบเลยครับเมื่อสักครู่นี้มีโอกาสได้เจอท่านนายกแจ็คครับท่านนายกอุกฤษหมีทองนะครับ
ตำบลสายลำโพง
ท่านวันนี้ สมเกียรติสมฐานะนายกผู้นำองค์การบริหารส่วนตำบลหัวถนน
สายลำโพง
แล้วก็ใส่เสื้อได้ถือว่าเป็นแบบอย่างของชาวท่าตะโกครับท่านแนะนำผมว่าวันนี้เสื้อที่ท่านสวมใส่เป็นผ้าทอ นะครับเป็นผ้าผ้าทอจากลาวข้าง
ค่ะ โอ
ชุมชนลาวข้างหัวถนน
้
ถือว่าเป็นเสื้อประจำอำเภอท่าตะโกเรานะครับ
อันนี้ตำบลวังใหญ่ค่ะ
มีชื่อลายว่าลายสิริรักษ์ท่าตะโกนะครับ
โอ้เป็นลายที่กำลัง เป็นที่นิยมของพี่น้องชาวไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
นี่ตำบล
ครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องลาวครั่ง
หาไหม
แล้วก็ชาวหัวถนน
บนทำนบ
ทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะผู้นำท้องที่ท้องถิ่น
บนทำนบมาจ้ะ
ที่ช่วยกันส่งเสริมให้อัตลักษณ์ความเป็นพื้นถิ่นของเรา
ป้ายเขาป้ายเขาอยู่ข้างๆ
นะครับได้ปรากฏในวันนี้แล้วก็คงจะขยายต่อไปเรื่อยๆครับเสื้อลายสิริลักษณ์ท่าตะโกติดต่อที่ลาวครั่งหัวถนนได้นะครับเป็นเสื้อประจำลายประจำอำเภอของเรานะครับ
ป้ายเขาอยู่ข้างๆค่ะ
ช่วงนี้จะขออนุญาตให้ท่าน
และนี่ค่ะเสนอ
ผู้อำนวยการศึกษาอินน้อยได้ทบทวนลำดับขั้นตอนพิธีในช่วงเช้านี้สักเล็ก
ตำบลวังมหากร วิดีโอวิดีโอ
นี้เพื่อที่ให้ทุกขบวนนะคะได้รับทราบแล้วก็ได้ปฏิบัติร่วมกัน
น้อยครับ
โอ้
เพื่อความงดงามและเป็นระเบียบเรียบร้อยเมื่อท่านประธานได้เดินทางมาถึงนั่นเองค่ะ
โอ้ เอาเข้าเลยเข้าเลย
ครับในขณะนี้นะครับท่านนายอำเภอท่าตะโกของเรานะครับท่านนิกรพิลึกเรืองเดชนะครับท่านได้มาถึงบริเวณ
หนึ่งสอง
งานของเราแล้วนะครับท่านได้ร่วมถ่ายรูปกับ
วันนี้ ใช่
ทุกท่านนะครับด้วยความ
วันนี้
ปลื้มยินดีมาก
ถือว่าท่านได้แต่งกายได้
ตำบลวัง มหากร
หล่อมากเลยนะคะด้วย
ครับเหมาะสมมากเลยครับ
ตำบลตัวเองนะจ๊ะเนี่ย
ชุดจงกระเบนและก็เสื้อผ้าไทยสีเหลืองค่ะ
ครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเกี่ยวกับกำหนดการขั้นตอน ในพิธีเปิด ประเพณีแห่เทียนพรรษาของอำเภอท่าตะโกของเรานะครับ เมื่อท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับท่าน ชุมพิษ ท่านก็จะเดินมาบริเวณด้านหน้า นะครับวงดุริยางค์จากโรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม นะครับเมื่อพิธีกรสั่งเคารพ
เอ่อ
วงดุริยางค์จาก
อันนี้ตำบลหนองหลวง
โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคมก็จะบรรเลงเพลงมหาฤกษ์
หนองหลวงอลังการมากนะคะ
นะครับ หลังจากนั้นท่านก็จะเดิน ชม ขบวนเทียนแต่ละ หน่วยงานนะครับเพื่อสร้างความปิติและยื่นยินดีกับพวกเรา
จะพาไปดูรอบๆของหนองหลวง
นะครับชื่นชมในผลงานที่เราได้ทำในวันนี้
อืมโอ้ นี่อบต อบตท่าตะโก อบตดอนคาค่ะ
โกเรา อ่า ของอีสานนะคะเอ๊ะเป็นโซนหรือเปล่านะ รณรงค์ห้องเรียนสู้ฝุ่นนะคะ จากนักเรียนชั้นป .สี่ ด้วยการ
นี่หัวถนนจ้ะ
รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดและ รณรงค์โรคไข้เลือดออกค่ะ ของเหล่าคณะนักเรียนชั้นป .สี่ และป .ห้า นั่นเอง ขอมือที่เหลือหน่อยลูกขบวนรณรงค์ขอมือโบกให้หน่อยแล้ว ไม่ได้ยินนะคะซุปเปอร์เซ็นเตอร์สาขาท่าตะโกวันนี้ นำเจ้าหน้าที่พนักงานมาต้องขอบพระคุณ บิ๊กซีขวัญใจของชาวท่าตะโกนะคะ
แห่เทียนพรรษา
ครับต่อไปก็จะตามด้วยสกรนะครับสกรคือศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอท่าตะโกนะครับ
อำเภอท่าตะโกนะคะ นี่ของหัวถนน
สู่บริเวณงานหน้าอำเภอท่าตะโกนั่นเองค่ะ ศาลเกจิดัง วังพญายิ่งใหญ่ แหล่งข้าวมะลิสามหมื่นไร่ ประเพณีไทยกวนข้าวทิพย์นี่คือคำขวัญประจำตำบลวังใหญ่ค่ะ เพลงเร้าใจมากเลย ด้านบนเวทีเริ่มขยับขาแล้วค่ะเราคลั่งบ้านหนองขาวจำนวนสามสิบคน ในชุด
ขณะนี้สังคมไทยเราก็จะเข้าสู่สังคมสูงอายุ นั้นผู้สูงอายุทุกท่ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะออกกำลังกาย และการออกกำลังกายนั้นถือเป็นสิ่งที่ดีของพวกเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นกำลังทางด้านกายทางด้านจิตใจ ถ้าเราสามารถที่จะทำ กายให้เราผ่องใสทำจิตใจให้เราชื่นบาน
เรียกว่าสุ
เชื่อเลยนะครับทำให้สุขภาพเราดีมาก
สุขภาพดีจาก ด้านในสู่ภายนอก ต้นเทียนขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าตะโกค่ะ วิจิตรการตามากค่ะ เป็นการแกะสลักพญานาคถวายต้นเทียนนะคะ และสำหรับนางฟ้าต้นเทียนก็คือ นางสาวชาติรการฤทธิ์บำรุงค่ะ ต้นเทียนของอบตค่ะ แต่งตกแต่งสวยงามสัญลักษณ์พญานาค และบายสีประดับรอบต้นเทียนค่ะ ผู้เข้าร่วมขบวนนะคะ ร่วมกันแต่งกายชุดไทยเข้าร่วมขบวนชุดไทยย้อนยุคนะคะ รถที่ผ่านเวทีไปโอ้โห มีน่าจะเป็นเศรษฐกิจพอพอเพียงใช่ไหมคะ เพราะว่ามีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ ปลูกข้าว มีผลไม้มะพร้าวส้มโอ นะคะ
มี
โอ้
มีชื่อด้วยเขาน้อยซิตี้
เขาน้อยซิตี้ขอมือหน่อยค่ะ โอ้เรานึกถึงย้อนอดีตเมื่อ อ่าสมัยเราเป็นเด็กๆนะคะเขาเรียกห้างนาใช่ไหมคะแบบนี้
แห่เทียนอำเภอท่าตะโกจ้า เขามีข้าวเลี้ยงนะ กินข้าวกันย่างไปกินข้าวอยู่ข้างหลังอะ ไม่รู้ อ่าคุณจอย สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้หล่อวันนี้หล่อ